กราบสวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับผม มาพี่น้องวันนี้ก็มาพ้อกับผมครับบ่าวอุบลคนไฉไล Channel พี่น้องนะครับพี่น้องวันนี้เมนูพี่น้องเมนูแกงขี้เหล็กพี่น้องนะครับแกงขี้เหล็กแซ่บๆพี่น้อง วันนี้ผมไปตลาดลาวมาครับตลาดลาวเขาจะขายทุกวันเสาร์พี่น้อง นะครับทุกวันเสาร์พี่น้อง นะครับวันนี้แกงขี้เหล็กใส่หนังพี่น้องแบบแซ่บแบบอีสานบ้านเฮาได้เลยครับพี่น้องมาพี่น้อง เราจะบอกไลฟ์พี่น้องจัดเลยครับแซ่บๆครับพี่น้องเขา ติ๊บใหญ่พี่น้องเขาเต็มติ๊บพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวอีดีพี่น้อง มาพี่น้องโอ้พริกหลอ นี่หนังพี่น้องหนัง ขมไปด้วยพี่น้องขมไปด้วยพี่น้องเลย แกงขี้เหล็กบ้านเฮาพี่น้อง ใส่พริกหลอใส่ ต้นหอม พริกหลอ ไผ่ตูพี่น้อง หนัง แบบแซ่บพี่น้อง หนังแบบ กรุบกรุบเลยพี่น้องแบบยำแบบกรุบกรุบกรุบเลยไม่แซ่บพี่น้อง มาพี่น้องเด้อ ถึงไทยบ้านไทยไกล FC ในหลายคนพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศในเมืองไทยพี่น้อง มากินแกงขี้เหล็กพี่น้องคำเขาคำใหญ่พี่น้อง พริกหลอพี่น้องพริกหลอ แกงขี้เหล็ก ไม่แกงขี้เหล็กแกงอ่อมไม่ก็ตามพี่น้องที่พวกแกงมาหอยก็ตาม ขอให้มีพริกหลอพี่น้อง ถ้ามีพริกหลอไม่แซ่บพี่น้องแซ่บพี่น้อง คันดูอีสานสีหูพี่น้องดูอีสานเนี่ย ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> หนัง โอ้ ข้าวเหนียวติดมือ ลืมมามือรูปผมพี่น้องรูปเนี่ย ข้าวเหนียวยังมาติดมือพี่น้อง อยู่อ่ะ คำเขาคำอย่างนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง คำเขาคำอย่างนี้พี่น้องยุ่มมาเลย แกงขี้เหล็ก ใส่กับน้ำยานางพี่น้องนี่แซ่บพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีผงชูรสน้ำปลาพี่น้อง ปลาแดก นี่นะพี่น้องใส่ทำอีกละแซ่บพี่น้อง ครับคำของยังยุ่มพี่น้องยุ่มมาเลย น้อง พี่น้องหนัง กรอบๆพี่น้อง พี่น้อง ขี้เหล็ก จ้ะ เอ้ยครับ เขาไม่ให้เขาอ่ะ
อืม บ่ กินโลด
ยังไงไหม โอ้ ข้าวเหนียวติดมือ ก็ยังไปดำหน้ามาพี่น้องก็ยังไปดำหน้ามาอย่างเงี้ย ไปดำหน้ามาแบบ โอ้ยพี่น้อง <laughs> ก็ยังไปดำหน้ามาเนี่ย <laughs> โอ้ย พี่น้องครับเขาเข้าไปแย่พี่น้อง ข้าวเหนียวก็ติดมือพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แซ่บพี่น้อง แบบแซ่บโอ้โห เรื่องเดียวพี่น้อง ข้าวเหนียวติดมือนะ หนังกับกรอบกรอบดีพี่น้องหนังอะไร แซ่บพี่น้อง พี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้คือแกงขี้เหล็ก คลิปหน้าพี่น้องมาชมครับว่าคลิปหน้าสิผมเฮ็ดกับข้าวหยังครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม